ครับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับเขามีการจัดโครงการฝึกอบรมอย.น้อยและอสมจิ๋วครับเป็นอาสาสมัครที่ดูแลผู้บริโภคด้านสุขภาพทั้งในชุมชนครอบครัวตนเองและเพื่อนนักเรียนด้วยครับ ที่ห้องประชุมศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุสำนักงานเทศบาลตำบลหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ นายสาครการหงผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี ตำบลหางดงครับ นายแสวงใบงิ้วเป็นประธานโครงการฝึกอบรมอย.น้อยและอสมจิ๋วครับซึ่งเป็นเด็กนักเรียนที่เป็นอาสาสมัครในการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพในชุมชนครอบครัวทั้งในตนเองและเพื่อนนักเรียนซึ่งได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนหางดงรัฐราชอุปถัมภ์โรงเรียนเทศบาลหางดงประชาสังคม ขออภัยครับประชาคมสร้างสรรค์ครับและโรงเรียนไซมูลพร้อมด้วยคณาจารย์ร่วมกว่า 30 คนนะครับจากชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาครับพร้อมวิทยากรนะครับที่ให้ความรู้ด้านทฤษฎีในด้านต่างๆโดยเภสัชกรโรงพยาบาลหางดงพร้อมทีมงานครับและมีการลงพื้นที่ด้วยนะครับในการทำภาคปฏิบัติในการทดสอบสารปนเปื้อนบริเวณตลาดสดเทศบาลหางดงครับ
ซึ่งก็ได้มีการให้ความรู้นะคะเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยของอาหารค่ะเขาบอกว่าการจะให้ความรู้เรื่องนี้นะคะควรจะให้ความรู้ตั้งแต่ในวัยเด็กวัยที่สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วค่ะเพื่อที่จะปลูกฝังให้เป็นพื้นฐานสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและสามารถให้อย.น้อยหรือว่าอสม.จิ๋วเนี่ยนะคะเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคด้านความปลอดภัยของอาหารในโรงเรียนและก็ชุมชนนี่เลยน้องๆตัวน้อยๆแบบนี้มีทั้งเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะที่เป็นทั้งอย.น้อยแล้วก็อสม.จิ๋ว
ครับ